ค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ้งนะคะบรรยากาศยามแล้งหลังจากที่ฝนตกพายุเข้ามานะคะ เมื่อนั้นเนาะหลังคาบ้านย่ากับปิวนะคะ น้ำเต็มบ่อค่ะพี่น้องเขาเอาอาหารปลาให้ปลาค่ะบ่ได้กินสองมื้อแล้วนะคะ เสี่ยปุ๊บ่อยู่นะเสี่ยปุ๊บ่อยู่พี่น้องโอ้ยเพิ่นลงไฮ่ลงนาเบิดแล้วค่ะคุณลงไฮ่ลงนากันหมดแล้วฝั่งนู้นนะคะ มานี่ลิ้นสิพามาเบิ่งโต๊ะเก้าอี้ที่ว่าลิ้นซื้อมาที่ว่านั่นโต๊ะไม้ยาวๆนะคะสวยๆนั่นมาเบิ่งพี่น้องปัญหานะคะ ปัญหานี่ก็คือ รอยแตกนะคะโอ้ยตอนแรกแตกซ้ำนี่เด้อจ้ะตอนแรกแตกแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ ตอนแรกแตกแค่นี้เบ้ยอันนี้ตอนแรกบ่ทันได้แตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้แตกลายงาไปหมดแล้วนะคะยังกระทักหานั่นเจ้าของผู้เพิ่นขายอยู่ค่ะ ว่ามันคือแตกนะคะ ว่ามันคือแตกแบบนี้ โอ้ยเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งให้ครับว่าซั่นว่า หลังจากลิ้นตั้งได้แค่ น่าจะสองอาทิตย์มั้งคะอาจจะสองอาทิตย์เด้แต่ว่าฝั่งนี้บ่ถูกแดด เพิ่นบอกว่าอ่าเป็นย้อนตากแดดว่าซั่นว่าเพิ่นบอกลิ้นเนาะน่าจะเป็นย้อนถูกแดดเด้อเจ้หาผ้าคลุมไว้ลิ้นก็เอาผ้าคลุมไว้ท่าเราอยู่อยู่โดนเติบอะค่ะสองสามอาทิตย์คือกัน สรุปแล้วก็ยังบ่ทันได้มาลิ้นก็ทักไปหาเลาอีกสองสามรอบ เพิ่นก็บ่รับสายดอกเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาว่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นเข้ามาในเมือง เพิ่นผ่านมาเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อก็ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วล่ะก็จนฮอดเมษาพู้นล่ะค่ะ <laughs> ก็ท่าเพิ่นอยู่เพิ่นว่าสิมาเบิ่งให้งามอยู่ค่ะพี่น้อง สวยอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นสภาพแบบนี้ที่ล่ะค่ะ นี่ถูกฝนอยู่สองเทื่อนี่ละแต่ว่าแดดนั่นถูกทุกมื้อนะคะ แดดถูกทุกวันเนาะมันก็ว่าเป็นไม้เนาะนี่แหละพี่น้องจะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะลิ้นก็เฮ็ดบ่เป็นลิ้นก็ทักหาเพิ่นนะแต่ว่าฝั่งพี่บ่ถูกแดดก็แตกคือกันเดะนี่แตกเหมือนกันฝั่งนี้ไม่โดนแดดก็แตกเหมือนกันก็ท่าเพิ่นอยู่เด้อจ้ะเด้อท่าช่างอยู่ก็แตกแล้วค่ะ อืม <laughs> ตอนแรกมันแตกแค่แค่นี้หน่อยเดียวเดี๋ยวมันร้าว มันร้าวนิดเดียว ร้าวนิดเดียว พี่ล้ามไปครึ่งนึงแล้วค่ะ สักพักน่าจะแตกยาวไปหมดอ่ะ สักพักน่าจะยาวไปจนสุดนั่นแหละค่ะ นี่คือข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็งามละใหญ่สวยแรกๆอ่ะเดี๋ยวเราก็บ่ได้บอกได้ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดลิ้นก็บ่รู้แล้วลิ้นก็ท่าเลาไปเด้อค่ะเด้อนี่แหละ